มันก็เป็นแค่ความทรงจำที่ไม่มีทางจะกลับ มา เหมือนเดิมแค่เพียงบังเอิญพลานึกถึงวันที่อยู่ด้วยกัน ข้างกาย มองดูเรารักกันกว่าใคร มันดีใช่ไหมที่ผ่านมาแค่ช่วงเวลาที่มีความสุข อยู่ในจินตนาการ
สวัสดีครับ พวกเรา CORNBOI นะครับ อย่าลืมติดตามสัมภาษณ์จากพวกเรา CORNBOI ได้ทุกช่องทาง MONOENTERTAIN เลยนะครับผม ไว้เจอกันครับ